ทำอะไรครับ
บันทึกภาพครับ
บันทึกภาพอะไร
มา and the gang
เป็นแก๊งนะคะคันนี้ก็โดนมีรอยแล้วนะ แถมข้างหลังด้วยนะคะ
อย่าหัวเราะเขาครับ
ของเราเยอะกว่า
อย่า อย่าหัวเราะ
ประชาชนรถเพื่อนแต่ละคันนะคะต้อง
คันนี้สวยเปล่า
สวยค่ะทำไมชอบคันนี้เหรอคะ
สวยอยู่
อ๋อชอบแบบคันนี้ใช่ไหม ลืมนับเลยค่ะว่ามีทั้งหมดกี่คันไม่รู้เหมือนกันค่ะดูกันเอาเองนะคะ
สาม สามสิบกว่าคัน
แก๊งเรา แก๊งนี้ นี่แบบสไตล์เลโท นี่รถเลโท
ล้อปิ้นปิ้น ดูจากล้อปิ้นปิ้น ร้อนไหม
ร้อนค่ะ ไหนรถคุณปูยังไม่เห็นเลย คันนู้นเหรอเห็นสีดำอยู่คันเดียว
แบ็กกี้ นี่รถรถประธานเรา อีกนิดจะชนแล้วนะครับอีกนิดเดียว สมมติไปโดนมารู้ความรู้สึก
รถคันนี้นะคะคันนี้ดูคันนี้จัดเต็ม จัดหนักจัดพึก
สี่เก้าสี่เก้า
นี่ค่ะ คันนี้ค่ะจัดเต็มค่ะ เยอะค่ะคันนี้
มี H ด้วย In the H ฮ่องกง ล้อโหดมาก ขับเหยียบตีน
ใช่คันที่เขียวๆป่ะไม่ใช่หรอ คุณแม่คันนี้ที่ที่แต่ก่อนเป็นล้อสีเขียวสามด้านป่ะ
ไม่รู้
คันนี้โดเรมอนมากเลยค่ะสีฟ้า โดเรมอนโดเรมอนค่ะ นี่แต่โดเรมอนค่ะทั้งคัน ดูข้างหลังนะคะก็ยังโดเรมอน นี่โดเรมอน นี่หวานมากเลยนี่ เจอได้โถอีกคันหนึ่ง ของเราอยู่ไหนวะ
คันสุดท้าย
สี เขียว
เนี่ยเบ้ทำอย่างเงี้ยสวยป่ะดำๆอย่างเงี้ย
อะไร แค่ว่า
อืม ขอบดำๆสันๆเนี่ย
มีแต่สีขาว สีขาวเยอะเยอะ
เพียบ ชลบุรี เอฟ ซี รถระวัง
อันนี้มาจากระยองนะคะจอดล้อเบี้ยวนิดนึงค่ะ
นี่ ไม้ปลอมด้วย
อ่ะรู้ได้ไง
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่
มะลิเราอยู่นี่
มะลิมะลิ มะลิพับถุงข้าง อันนี้เป็นศิลปะของรถเรานะคะตรงนี้ค่ะเป็นงานที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนด้วยนะคะ <laughs> ไป จบยัง
หกแปดห้าแปดครับวันนี้แทงไปเลยตรงๆ